ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 15 กรกฎาคมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับพี่น้องครับ ถึงเดินทางไปจับงัวมา เป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกับเทียนยืนอยู่นี่ เป็นแม่ลูกผูนะครับลูกตัวที่2แม่ก็มีสายพันธุ์ งัวไทยบ้านเฮาพาเล่นะครับพี่น้องครับไทยอีสานบ้านเฮาพาเล่แม่สูง125บวก ลูกไส้ อายุ4 เดือน นี่ครับมึงตัวลูกไส้เป็นหนาๆไงน้ำนมแม่ดีเลยครับพี่น้องครับ ลูกไส้หนาไงดีอยู่ครับ กินหญ้าน้ำพี่น้องกินหญ้าน้ำซ้ำคุ้ย นี่ครับงัวกะ ผู้เฒ่าเลี้ยงผู้เฒ่าว่าสำบายป่วยก็เลยเอามาขายผมก็เลยเอามาขายให้ครับงัวพี่น้องอยู่ในบ้านนี่แหละครับพี่น้องครับ สำหรับราคาขายแล้วนะครับพี่น้องครับ เอาไป14,000ครับ นี่ครับบริการส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ แม่เป็นสัตว์ด้วยครับท่านได้ผสมครับ เนื่องด้วย คือว่าครับคนเฒ่าคนแก่เลี้ยงเงินผสมกับบ่มีก็เลยปล่อยเลยไหมครับเพิ่นว่าสิขายเพิ่นก็เลยบ่ผสมไหมครับ นี่ครับเอาเป็นล้อนับมืออีกรอบหนึ่งผสมได้เลยครับพี่น้องครับ จับไปได้จูงได้เลยครับพี่น้องครับ ไปลูกไป นี่ครับ จูงง่ายครับ นี่ครับลุยน้ำกินหญ้าน้ำซ้ำคุ้ยบ่ครับพี่น้องกินหญ้าดีบ่เหี่ยง่วงบ่เหี่ยครับ เอาไปใส่หญ้าก็เป็นตัวไม้แล้วครับ งัวเล่ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเอิ้นเล่ไทยอีสานไทยพื้นบ้าน ครับ14,000นะครับพี่น้องครับสนใจก็โทรมา065-207-6884กฎกติกาหน้ากอกกะ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกบูบูครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับราคานี้ครับพี่น้องครับ นานๆมาที่ครับพี่น้อง ครับมึงชัดๆครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางครับ หรือพ่อแม่พี่น้องสิยกเมื่อสามคมนี่ก็ได้ครับพี่น้องครับ ครับยกเมื่อก็โทรมาหาผมครับราคายก42,000 บาทนะครับงัว6 โตครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกผู้2คม รุ่นทองชัดเจน2คมแม่ลูกเมียคมหนึ่งครับ ส่วนคมนั้นไปจับสัตว์รอบผสมครับพี่น้องครับ นี่ครับบอกชัดเจนครับตัวใดผสมแล้วก็บอกว่าผสมเอาไปรุ่นทองเอาตัวใดท่านได้ผสมก็บอกว่าท่านได้ผสมครับพี่น้องครับ นี่ครับยกเมื่อนี้6 โต42,000 บาทครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ ขอไปเมืองคลิปที่หนึ่งก็ได้ครับราคาพอผมลงไปแล้วครับหมูชุดนี้ครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง ผู้ใดมางัว สายเนื้อครับพี่น้องครับงัวไทยพื้นบ้านผสมงัวเล่ ลูกเป็น บามันไทยไง นี่ครับ14,000 บาท สนใจก็โทรมา065-207-6884สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิป ช่องน้อยๆที่สั่งสรรค์ผลงานโดยไม่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ